สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเล็กมือระเบิดเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กับเกม Chrome Wars Arena ครับมาดูกันครับเป็นเกมยังไง ลองครับ <coughs> โอ้ย ครับ เราเลือกสีหุ่นยนต์ก่อน โอเคไปต่อ power สัก3 attack สัก5 speed สัก3 diff <coughs> เน้นโจมตีแล้วกัน <coughs> โอ้ยขอโทษครับไม่ค่อยสบายไปกันต่อ Battle Board โอเคยังซื้ออะไรเพิ่มไม่ได้ โอเค สู้กันเลย ฆ่ามันฆ่ามัน แล้วมันเล่นยังไงกันล่ะนี่ ดู ใช้เมาส์ control การ control move attack สิครับ เอา โอ้โหทีเดียวตายเลย ให้ตายเถอะ โอเค ตรงนี้เลยมาเน้นโจมตีอย่างเดียวเลยแล้วกัน <coughs> มาเป็นละเป็นละ Attack โอ้ โอ้เจอท่าสุดยอด เอ้ามิด งานเข้า เออ อาจตายได้ ต้องโดนสักทีสินะ ซ่อมด้วย โจมตีด้วย โกงไปแล้ว โห หลบได้ด้วย ช่วยไม่ได้ อ๋อ ถ้าซ่อมแล้วสามารถโจมตีได้ด้วย โอ้โห ไม่รู้ เสียเปรียบเลยฉัน แล้วก็โจมตี เรียบร้อย ให้มันรู้สมั่ง ไผเป็นไผ power เพิ่มเป็นสัก5 damage เพิ่ม21เลย กะแบบทีเดียวน็อก round 3 ไปต่อเลย ว่าหุ่นยนต์มันแล ล้ำกว่าเราเยอะ แต่ว่าก็เท่านั้นแหละครับ เอาละ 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 อีกทีเดียวก็เสร็จแล้ว เชฟแม่งซ่อมโห ทีเดียวคือเกือบตาย เช็ดแค่ โกงไปแล้ว แชม double attack ไม่ได้ผล อื้อ จุกสิครับมึง วัดกันตรงการโจมตีครั้งนี้ละ โหย เกือบแพ้ เกือบแพ้ เพิ่มอะไรดี speed หลบหลีก อีกสักหน่อย เน้นการโจมตีเป็นหลัก อีกสักตา โห หุ่นมันแลล้ำขึ้นนะ มีขาแล้วด้วย โอ้ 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 เดี๋ยว กูข้องใจ ปูนชนแม่งเลย ไม่ได้อีก กูจะเสียสละ อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ เข้ามาเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามา เชี่ยถอยหลังหนี กูบอกให้มึงเข้ามา ระยะชาร์จยัง พุ่งใส่กูเลยมั้งอะ ฮะบิด 7K เอาลืมกดรีแพร์ ตายแล้วเอาซ่อมไม่ได้ด้วย โอ้ มึงจะล้ำไปแล้ว โอ้แม่งโหดอะ โหดไฟอะ โอ้ โอ้ ตายเบย <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามและชมกันจนจบนะครับส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็เช่นเคยครับผมจะโพสต์ลิงก์เกมมาให้ใต้คลิปเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ